มาเบิ่งกันว่า อาจารย์ทรงฤทธิ์มองเรื่องปราสาทพระวิหารอย่างไร หลายคนคงสงสัยว่า ทำไมปราสาทพระวิหารถึงตกเป็นของกัมพูชา ทั้งที่หลักฐานทางประวัติศาสตร์และภูมิประเทศ ชี้ชัดว่าเป็นของไทย และทำไมไทยถึงควรทวงคืนในวันนี้ อาจารย์ทรงฤทธิ์ให้ความเห็นว่า ในปี สองห้าศูนย์ห้า ที่ศาลโลกมีคำตัดสินเรื่องปราสาทพระวิหารนั้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของหลักเขตแดนที่ชัดเจน แต่กลับได้รับอิทธิพลจากมหาอำนาจของโลกในยุคนั้น บ่ว่าจะเป็นอเมริกา ฝรั่งเศสหรืออังกฤษ ที่มีส่วนในการโหวตตัดสินทำให้กัมพูชาได้รับชัยชนะในครั้งนั้น และกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้พวกเขาเชื่อมั่นว่า สามารถใช้แนวทางนี้ในการเรียกร้องปราสาทและพื้นที่อื่นๆ คืนมาได้เสมอ สถานการณ์ชายแดนยังคงตึงเครียด โดยกัมพูชามักจะสร้างเรื่องราวที่ทำให้ตนเองเป็นเหยื่อจากการกระทำจากไทย เพื่อเผยแพร่ให้คนในประเทศของพวกเขาได้รับรู้ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปราสาทตาเมืองทม ตาเมืองโตด และตาควาย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความเผชิญหน้าในปัจจุบัน แต่ปัญหาไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องเขตแดนและประวัติศาสตร์เท่านั้น อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือ ผลประโยชน์ทับซ้อนทางการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องบ่อนคาสิโน และกลุ่มจีนเทา ที่หลบหนีจากการกวาดล้างของรัฐบาลจีนในปี สองห้าห้าหก และมาปักหลักอยู่ในกัมพูชา เนื่องจากกัมพูชาไม่ได้ปราบปรามกลุ่มเหล่านี้ทำให้กัมพูชาเป็นแหล่งรวมแก๊งจีนเทา ซึ่งสร้างรายได้มหาศาลให้แก่ประเทศ ทั้งในรูปแบบของค่าตรงและค่าธรรมเนียมใบอนุญาต กระทรวงการคลังอเมริกาได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่า เงินหยวนจากจีนที่ไหลเข้าสู่กลุ่มสแกมเมอร์ในกัมพูชาเฉลี่ยปีละ สองหมื่นห้าพัน ล้านหยวน และที่ร้ายไปกว่านั้นคือ ชาวอเมริกันเองก็ถูกหลอกโดยกลุ่มสแกมเมอร์เหล่านี้ เฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้มหาศาลจากธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านี้ถูกนำไปเกื้อหนุนกองกำลังองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซน หรือ บี เอส คิว ซึ่งมีกำลังพลกว่า สามหมื่นห้าพัน นาย และใช้งบประมาณในการดูแลประมาณปีละ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เกิดคำถามว่า ทำไมกัมพูชาจึงกล้าที่จะยั่วยุและกดดันไทย นั่นก็เพราะการที่ไทยปิดด่านชายแดน ส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของฮุนเซน ที่จะนำไปเลี้ยงกองกำลังเหล่านี้ ทำให้กัมพูชาพยายามกดดันให้ไทยเปิดพื้นที่ชายแดน เพื่อให้รายได้เหล่านี้กลับมาหมุนเวียนได้ตามปกติ ผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์ทรงฤทธิ์จึงได้ให้ข้อเสนอแนะที่น่าสนใจว่า ไทยไม่ควรรอให้ฮุนเซนกระทำ แต่ควรทำเชิงรุก การปิดด่านชายแดนเป็นการตัดรายได้ที่จะไปเกื้อหนุนกองกำลังของฮุนเซน และหากชายแดนบ่ปกติ การค้าก็จะบ่ปกติไปนำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจของกัมพูชาที่พึ่งพาการส่งออกสินค้าโดยสิทธิพิเศษทางการค้า และยังต้องพึ่งพาสินค้าวัตถุดิบจากไทยเป็นอย่างมาก หากบ่มีวัตถุดิบและส่งออกได้ยากขึ้น ก็จะกระทบต่อแรงงานกว่า แปดแสน คนในกัมพูชา นอกจากนี้การบีบจากนานาชาติเรื่องการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ และการให้ความร่วมมือกับประเทศอื่นๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญ ไทยควรเดินเกมนำและดึงมหาอำนาจเข้ามาเป็นพวก เพื่อกดดันฮุนเซน เพื่อให้กัมพูชาพิสูจน์ความจริงใจ และบ่ทำร้ายประเทศไทยอีกต่อไป และที่สำคัญที่สุดคือ การทวงคืนปราสาทพระวิหาร โดยอาจารย์ทรงฤทธิ์ยืนยันว่า เฮาสามารถฟ้องได้เลยว่าคำตัดสินเมื่อปี สองห้าศูนย์ห้า นั้นบ่ได้ยืนอยู่บนหลักสากล เพราะว่าในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีสามารถพิสูจน์ทราบได้อย่างชัดเจน ทั้งภาพถ่ายดาวเทียม และข้อมูลทางภูมิศาสตร์ที่แม่นยำ ซึ่งจะทำให้ไทยบ่เสียเปรียบเหมือนในอดีต นี่คือสิ่งที่ไทยต้องเฮ็ดเพื่อยืนยันอธิปไตยของตนเองอย่างแท้จริง